สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง กรดไหลย้อน จุกอกทะลุไปหลัง ซุปตาร์หนุ่มโสดสนิท เผยหลานทำให้อยากมีครอบครัวแล้ว ซุปตาร์เกาหลีสัญชาติไทย นิชคุณ เหินฟ้ากลับมาเมืองไทยในรอบ สอง ปี โดยมาร่วมงานกาล่าหนังภาพวาดที่ร่วมแสดงกับแพทชยานิต ซึ่งถ่ายทำไว้ตั้งแต่ปี หกสอง แต่เพิ่งได้เข้าฉาย เพราะเจอโควิดสกัด พร้อมเอ่ยปากคิดถึงเมืองไทยและครอบครัวมากๆ แต่ตั้งแต่กลับมาก็ยังไม่ได้เจอครอบครัวและหลานสาว เพราะว่ามีภารกิจเรื่องงานและอยากให้ตัวเองมีความมั่นใจว่าปลอดโรคก่อนจะไปเจอครอบครัวและหลานสาวที่เฝ้ารอเจอมานาน โดยก่อนหน้าจะบินมาไทยได้บินไปทำงานที่จีน ซึ่งต้องกักตัว สาม สัปดาห์ เมื่อบินกลับเกาหลีก็ต้องกักตัว สิบ วันก่อนจะกลับมาไทย คาดว่าจะอยู่กันยาวๆ เพราะยังไม่มีแผนกลับเกาหลี ซึ่งนิชคุณเล่าว่าระหว่างกักตัวก็มาออกกำลังกายทุกวัน หยิบของมาเป็นอุปกรณ์ ไม่เว้นแม้กระทั่งกระเป๋าเดินทาง งานนี้นิชคุณยังออกปากอยากเจอหลานสาว น้องจินเจอร์ ลูกสาวของเชอรีน นัจจารี โดยซื้อชุดมาฝากหลาน ยอมรับเลือกไซส์ไม่ถูกว่าสำหรับเด็กเล็กต้องประมาณไหน แต่ตั้งใจอยากให้หลานใส่ พร้อมออกตัวหวงหลานตั้งแต่ตอนนี้ซะแล้ว โดยเผยถึงเชอรีนที่ก้าวอีกถึงสเต็ปเป็นคุณแม่ว่ายังคงเป็นน้องสาวคนสุดท้องของตนเหมือนเดิม แต่เห็นความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น สำหรับเรื่องความรักนิชคุณเผยว่าตอนนี้ยังไม่มีแฟน และไม่อยากรีบร้อนในเรื่องของการแต่งงาน มองว่าการแต่งงานเป็นเรื่องละเอียดมาก ถ้ายังไม่เจอคนที่ดีกับชีวิตไม่อยากรีบแต่ง อยากให้มีความมั่นใจก่อน พร้อมบอกอีกว่าต้องคิดถึงอนาคตด้วย หากแต่งงานมีลูกกันไปแล้วต้องหย่ากันจะมีผลกระทบกับตัวเด็ก แต่ยอมรับว่าการที่จะมีหลานแล้วเป็นแรงกระตุ้นในการคิดถึงเรื่องชีวิตคู่ เพราะเห็นคุณแม่มีความสุขมาก พร้อมเผยว่าด้วยอายุตอนนี้กล้าพูดถึงเรื่องนี้มากขึ้นกว่าตอนที่เป็นไอดอล โดยมองว่าชีวิตก็ต้องมีการก้าวเดินไปตามสเต็ปต่างๆของชีวิตขอขอบคุณข่าวจาก entertain dot tini dot com ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะฮะ ขอบคุณครับ